และพี่น้องประชาชนประสบกนิกรชาวจังหวัดระนองได้อัญเชิญธงในหัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหาการ ของจังหวัดชุมพรนะครับมาถึงแล้ว
หัวตรงเนี้ยไปหัน หน้าเดิน เรียกธง อันเชิญธง แถวตรง ขวาหัน หัวตรงนี้หน้าเดิน
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จังหวัดชุมพรนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนายวิสาภูลสิริรัตน์ค่ะเป็นประธานในพิธีค่ะ ค่ะ
เชิญนายพิสาภูลศิริรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนำผู้ร่วมพิธีถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและประกอบพิธีอัญเชิญธงตามลำดับขอเชิญครับ
ค่ะขณะนี้นะคะประธานในพิธีนายวิสา ภูมิสิริรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรค่ะ ขึ้นเป็นประธานในพิธีนะคะถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตและพระบรมราชวินิจฉัยกำหนดตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตแล้ว เพื่อเป็นการร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทที่ทรงบำเพ็ญพระราชวิริยะอุตสาหะเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดศาสตร์ของพระราชา แห่งสมเด็จพระบรมชนกนาถทรงตั้งพระราชหฤทัยมั่น ในการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่อาณาประชาราษฎร์อย่างยั่งยืน กระทรวงมหาดไทยได้จัดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน และประชาชนทั่วไปได้มีส่วนร่วมในการแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และสร้างความปรองดองสมานฉันท์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน รวมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบด้วยการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวการฉายภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยรวมทั้งการแสดงและการละเล่นต่างๆเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอตั้งจิตอธิษฐานด้วยความจงรักภักดีขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล อีกทั้งพระบรมเดชานุภาพแห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า โปรดอภิบาลให้ใต้ฝ่าพระองค์ธุลีพระบาท ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรทิศพรชัย ทรงพระเกษมสำราญพระเกียรติคุณเกริกไกรแผ่ไพศาลไปทั่วทิศานุทิศ มีพระราชประสงค์จำนงใดจงสฤษดังพระราชหฤทัยปรารถนา สถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าพระสงฆ์นิกรชาวไทยตราบจิรัติกาลด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ในลำดับต่อไปค่ะท่านผู้ว่าราชการก็จะเป็นประธานในการเชิญธงตราสัญลักษณ์นะคะแล้วก็นำขบวนเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนและประชาชนไปอย่างจุดสตาร์ทค่ะ
ลำดับต่อไปข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หัวหน้าส่วนราชการผู้เข้าร่วมพิธีจะได้อัญเชิญธงในลำดับต่อไปโดยมีนายหมวดเอกชัยพรยางจีนผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดนที่1จังหวัดชุมพรดำเนินรายการประกอบพิธีอัญเชิญธงตราสัญลักษณ์เรียนเชิญครับ
แถวที่หนึ่งแถวที่สองซ้ายหัน
ค่ะต่อจากนี้นะคะก็เป็นพิธีอัญเชิญธงสัญลักษณ์ทั้ง 72 ธงค่ะเพื่อที่จะไปประจำจุดสตาร์ทและก็นำธงไปเก็บรักษาไว้ที่เทศบาลสำนักงานเทศบาลตำบลวังใหม่ตำบลวังใหม่
หน้า เดิน
อำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพรค่ะ
ขวาซ้ายหัน ถวายความเคารพ อัญเชิญธง
ค่ะธงสายที่เรารับมาจากจังหวัดระนองเป็นขบวนธง
ขวาซ้าย
ที่ 9 นะคะ
หัน
ซึ่งรับต่อมาแล้วก็จะมาบรรจุกันที่จังหวัดชุมพร2สายค่ะก็คือสายที่
หน้า เดิน
8 จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งจะรับในวันที่ 14 มิถุนายน 2567 ค่ะ ซึ่ง ในวันที่ 14 นะคะจะไปรับกันที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลสวนแตง ตำบล
หน้าเดิน
ในคืนเฉลิมฉลองนะคะก็จะมีพิธีต่างๆนะคะในการกล่าวคำอาศิรวาทถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีการ ดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีมีการแสดงศิลปะท้องถิ่นค่ะชมนิทรรศการ
ขวาซ้ายหัน
เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับพระราชประวัติและ
ถวายความเคารพ
กรณียกิจ ณบริเวณพิธีชมภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะในคืนวันที่
อัญเชิญธง
14 เราจะไปเฉลิมฉลองกันที่บริเวณหน้าศาลหลักเมืองนะคะและในวันที่ 15 มิถุนายน 2567 หลังจากนำธงทั้งสองสายไปส่งมอบให้กับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะที่ศูนย์บริการทางหลวงเขาโพอำเภอบางสะพานน้อยนะคะจากนั้นทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็จะมารับธงทั้งสาย
ฝ่าซ้าย หัน หน้า ตึ้ง
8 และสาย 9 จากจังหวัดชุมพร
แถวที่ห้าแถวที่หก ฝ่าซ้ายหัน หน้าตึ้ง
ค่ะขณะนี้นะคะเป็นการนำธงรับธงตราสัญลักษณ์นะคะไปตั้งขบวนเพื่อที่จะนำไปเก็บรักษาไว้ที่สำนักงานเทศบาลตำบลเมืองใหม่นะคะ เพื่อที่จะรอธงสายที่
ฝ่าซ้ายหัน
8 จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
แถวที่เจ็ดแถวที่แปดฝ่าซ้ายหัน
ธงสายที่ 9 นี้นะคะมาจากจังหวัดสตูลนะคะผ่านจังหวัดตรังจังหวัดกระบี่ภูเก็ตพังงาระนองแล้วก็มาที่ชุมพรนะคะสายที่ 8 มาจากจังหวัดยะลานราธิวาสปัตตานีสงขลาพัทลุงนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานี
ฝ่าซ้ายหัน ถวายความเคารพ
มาบรรจบกันที่จังหวัดชุมพรเช่นเดียวกันค่ะและจะนำไปส่งมอบให้กับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในวันที่
การเตรียมตรง
15 มิถุนายน 2567 นะคะ ซึ่งบริเวณพิธีก็อยู่ที่ศูนย์บริการทางหลวงเขาโพนะคะส่วนใครที่อยู่ในพื้นที่นั้น
ฝ่าซ้าย หัน หน้า ตึ้ง
ก็สามารถไปร่วมพิธีกันได้รวมไปถึงจากทั้งสองสายมาบรรจบกันนะคะแล้วก็นำไปเฉลิมฉลองที่นั่นนะคะ
ฝ่าซ้ายหัน ถวายความเคารพ การเตรียมตรง
จะมีการเคลื่อนขบวนเข้าไปสู่ศาลหลักเมืองในสายทั้งสองสายก็คือสาย 8 และสาย 9 ในเวลา 16:30 น.
ฝ่าซ้าย
ค่ะประมาณ 16:30 น.ค่ะ
หัน หน้าตึ้ง
แล้วก็จะมีพิธีการเฉลิมฉลองธงจะไปร่วมเฉลิมฉลอง ธงตราสัญลักษณ์นะคะก็สามารถ ไปร่วมกันได้ในวันที่ 14 มิถุนายน 2567 ค่ะ
ฝ่าซ้ายหัน ถวายความเคารพ การเตรียมตรง ขวาซ้ายหัน หน้าเต้น
และอัญเชิญธงตราสัญลักษณ์เป็นที่เรียบร้อย ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปั่นนะครับ ที่อยู่ภายในประพิธีนายวิสาภูศรีรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับนำริ้วขบวนธงตราสัญลักษณ์ไปพักแถวณจุดปล่อยตัวนะครับก่อนที่ได้เริ่มกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล
นะคะก็ได้เตรียมตั้งขบวนเพื่อที่จะนำธงตราสัญลักษณ์ทั้ง 72 ธงนะคะ ไปเก็บรักษาณสำนักงานเทศบาลตำบลวังใหม่ค่ะ เป็นการ เชิญธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรตินะคะประดับ ไปที่เก็บรักษาไว้ที่สำนักงานเทศบาลตำบลวังใหม่ตำบลวังใหม่อำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพรนะคะ
ครับกลุ่มมวลชนที่มาร่วมขบวนเดินวิ่งปั่นครับในร่วมกิจกรรมด้วยกันนะครับ 2567นะครับและขบวนก่อนที่จะได้ดำเนินกิจกรรมเดินวิ่งปั่น ธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล 28 กรกฎาคม 2567 ไปตามเส้นทางที่กำหนดนะครับไปยังเทศบาลตำบลวังใหม่นะครับซึ่งเป็นจุด ที่จะได้ชุมชนเพื่อเก็บรักษาธงตราสัญลักษณ์
ค่ะขณะนี้ค่ะนายวิสา ภูศรีรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะคะ ได้นำขบวนธงตราสัญลักษณ์นะคะ เพื่อที่จะนำไปเก็บนะคะ รักษาไว้ที่สำนักงานเทศบาลตำบลวังใหม่ ซึ่งขณะนี้นะคะมีประชาชนมวลชนในทุกหมู่เหล่านะคะที่ จุดปล่อยตัวนะคะ